การมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงคือสุดยอดความปรารถนาของมนุษย์ทุกคน องค์การอนามัยโลกได้ประกาศถึงหัวใจหลักของการรักษาสุขภาพยุคปัจจุบัน คือการมีอายุยืนยาว ด้วยการป้องกันและรับรู้เรื่องโรคเรื้อรัง และการมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ด้วยเทคโนโลยีด้านสุขภาพที่ก้าวหน้ากว่าเคย ประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่โดยตรงในการดูแลความสุขของคนไทย เสริมสร้างสุขอนามัย ป้องกัน ควบคุม และรักษาโรคภัย โดยมีวิสัยทัศน์ที่แน่วแน่และชัดเจน คือ ภายในหนึ่งทศวรรษ คนไทยทุกคนจะต้องมีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ความตั้งใจจริงของกระทรวงสาธารณสุขได้ผสมความรู้ ความเข้าใจ และประสบการณ์ ผสานผู้เชี่ยวชาญ บุคลากรคุณภาพ และการจัดการที่ดี ผนวกเป็นปรัชญาอันตั้งมั่น ภายใต้แนวคิด สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่ Good Health Starts Here โดยสุขภาพที่ดีอย่างแท้จริงมาจากองค์ประกอบทั้งสามได้แก่ สมดุล พิสูจน์ได้ และยั่งยืนทั้งสามองค์ประกอบจะสอดคล้องและดำเนินไปอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับภารกิจของแต่ละหน่วยงาน ที่เป็นการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคมากกว่าเพียงการรักษา และความเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดจากทัศนคติที่ดี ทันสมัย มองโลกในเชิงบวก โอบอ้อมอารี และการทำงานหนักในทุกด้านของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งจากการกระตุ้นให้คนไทยทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพ โดยเริ่มจากทำด้วยตนเอง เช่น เริ่มจากการออกกำลังกายเป็นประจำ ครั้งละ สามสิบ นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง และการรับประทานอาหารที่ดี สนับสนุนให้สตรีมีครรภ์ฝากท้องภายในระยะเวลา เก้าสิบ วัน หรือชักชวนประชาชนให้มาตรวจพัฒนาการตามวัยในทารกจนถึง สอง ขวบ โดยวางรากฐานภายในครอบครัว คือการส่งเสริมให้มีกิจกรรมมากมายอันจะทำให้เกิดผลจริงในวงกว้าง เช่น การให้วัคซีนป้องกันโรคพื้นฐานที่ครบถ้วนและทั่วถึงกว่าเคย ฟื้นฟูผู้ป่วยทั้งทางกายและจิตใจ โดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุอย่างจริงจัง รวมทั้งปรับปรุงคุณภาพของสถานพยาบาลและหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เป็นต้น จนถึงการขยายไปสู่สังคม ทั้งหมดจะจัดการอย่างเหมาะสมโดยผู้เชี่ยวชาญ ละเอียดครบถ้วนทุกช่วงวัย สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ เราพร้อมหรือยังที่จะรักษาสุขภาพของตัวเราเองให้ดีที่สุด เราพร้อมหรือยังที่จะดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวให้ดียิ่งขึ้น เราพร้อมหรือยังที่จะพัฒนาสังคมให้แข็งแรงตลอดไป เพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างยั่งยืน เราพร้อมหรือยังที่จะทำให้ประชาชนคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี และทำให้ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราแข็งแรง เราพร้อมหรือยัง?